สวัสดีครับ พี พี Audio System นะครับอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้นะครับมี ขออนุญาตนะครับ มาแจ้งราคาสินค้านะครับ แยกรายการนะครับ มีหลายท่านนะครับ เอ ซี หลายท่านสอบถามเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวพาไปชมทีละรายการเนาะนะครับ เป็น เป็นราคาแบบ ตั้งนะครับ ราคาตั้งถ้าใครสนใจก็สอบถามข้อมูลอาจจะมี อันไหนลดได้ก็จะลดให้นะครับ อันไหนที่พอไปได้ก็ปล่อยให้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็สามารถสอบถามได้นะครับนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับร้าน พี พี Audio System นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หก สี่ แปด เก้า แปด นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หก สี่ แปด เก้า แปด นะครับ เดี๋ยวเราไปดู รายการแรกก่อนเนาะนะครับ เอา เอา power amp นะครับ power amp นะครับ power amp ทาดา Pro แปด นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ อ่า <coughs> เป็น ของมือหนึ่งที่มือหนึ่งนี่ถอดจากไอ้ยกจากร้านนะครับ มือหนึ่งยกจากร้านนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองไม่มีต่อมือนะครับ ไม่มีต่อมือ อันนี้สภาพสวยๆนะครับ ขายอยู่ที่นะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับทาดาโปรแปดนะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ ราคารับเองเนาะนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นสายนะครับ สายจะมีอยู่สามชุดเนาะนะครับ ตัวแรกจะเป็น สายลิงก์นะครับ ยาวประมาณเมตรห้าสิบนะครับสี่เส้น สี่เส้นนะครับสี่เส้นสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะครับ ราคารับเองนะครับ แล้วก็เป็น สายนะครับ สายลำโพงแท้นะครับ เป็น เอส เอส เอฟ นะครับ หนึ่งจุดห้า ขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ พร้อมหัวนะครับ เส้นหนึ่งยาวประมาณสิบเมตรนะครับ มีสองเส้นนะครับมีสองเส้น ขายเส้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ตัว คู่ใหญ่นะครับ สาย เอส เอส เอฟ นะครับลำโพงแท้นะครับ สายลำโพงแท้นะครับ ตัวนี้ขนาด สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า พร้อมหัวหลีดนะครับ ตัวนี้มีสองเส้นนะครับ ขายเส้นละสามร้อยบาท ครับ เส้นละสามร้อยบาทนะครับ รวมทั้งสามเซตนี่ราคารวมอยู่ ให้พันสองนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ พันสอง นะครับ รับเองนะครับ พันสอง นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นกล่องแหลมนะครับ <coughs> กล่องแหลมนะครับ คู่นี้นะครับ เป็นกล่องแหลมตองแปด ยี่ห้อผม ไม่ชัดเจนนะฮะจำไม่ได้เพราะสั่งเข้ามา ตู้ใบละพันกว่าบาทนะครับพันห้าพันหกนะครับคู่นี้ขาย ขายคู่ขายเป็นคู่นะครับ อันนี้พอดี อยากใส่นะครับใส่แท้งนะครับเป็นตู้แท้งมันพังก็เลยเอา <coughs> สเปคคอนนะครับเอาตัวหลังนะครับมาใส่นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ขายคู่ละ สองพัน นะครับคู่ลองคู่ละ สองพัน นะครับสอบถามได้นะครับหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับพอดียังไม่ได้แกะดูนะครับตัวนี้ครับ ฝุ่นนะครับไม้ น่าจะเป็น ไม้ particle นะครับไม้ particle หนาๆน่าจะ สามสิบมิลนะครับเกือบสามเซนเนาะนะครับพร้อมขอบมุมพลาสติกนะครับคู่นี้ คู่นี้ สองพัน บาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นโต๊ะ โต๊ะนะครับแทบจะไม่ได้ใช้นะครับ เก่าตามตามสภาพเก่าเก็บนะครับตัวนี้ ไม้สวยๆนะครับผ้าสวยๆอยู่นะครับ ขานะครับที่มีชำรุดก็จะเป็น ขารองพลาสติกครับตัวรองพลาสติกที่มันหลุดหายหรือมันมันชำรุดนะครับเนี่ย มันชำรุดนะครับ ตัวนี้ นะครับ มือหนึ่งเขาขายกัน พันห้าถึงพันเจ็ดเนาะแล้วแต่ร้านนะครับอันนี้เอา เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยนะครับเก้าร้อยบาทนะครับรับเองนะครับเก้าร้อยบาทนะครับ ก่อนจะดูทางนี้มาดูทางนี้ก่อนเนาะนะครับเป็นตู้นะครับ ตู้เสียงกลางนะครับจะเป็นเสียงกลางนะครับเป็นตู้ทรง พี เอส นะครับ พี เอส นะครับเป็นตู้ตัวหนึ่งเป็นแท้งนะครับแท้งเดิมๆนะครับ อยู่ตัวหนึ่งเป็น อ่า เป็นตู้เปล่านะครับของ Kentech นะครับตัวนี้นะครับ Kentech ใส่ดอกแหลมเป็นของแท้งนะครับแล้วก็ส่วน ส่วนดอกกลางเป็นน่าจะเป็นอบอ้อมนะครับตัวนี้ คู่นี้ขายคู่ละ ห้าพัน นะครับคู่ละ ห้าพัน บาทนะครับ รับเองนะครับสวยๆเลยนะครับ สีสวยๆเลยนะครับเป็นตู้ พี เอส นะครับสิบห้านิ้วนะครับ คู่ละ ห้าพัน บาทนะครับ ต่อไปเป็นตู้เบสเนาะนะครับเป็นเบส เทอร์โบนะครับ เทอร์โบนะครับฝาบนนะครับของ บนมิวสิกเนาะนะครับเป็นตะแกรงปั๊มนะครับติดฟิลเตอร์สวยงามนะครับขอบเหล็กนะครับ ดอกเป็นดอกค้ำนะครับดอกค้ำโลโก้ อบอ้อมสีฟ้านะครับสีฟ้านะครับตัวนี้นะครับ มีอยู่สองใบนะครับเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับ อันนี้ขอคู่ละ แปดพัน บาทนะครับคู่ละ แปดพัน นะครับ ครับ คู่ละ แปดพัน บาทนะครับสำหรับตู้เบสนะครับ ต่อไปเป็น อ่า mix นะครับ mix นะครับ มินิแปดสิบนะครับมินิแปดสิบตัวนี้นะครับสวยๆนะครับบลูทูธนะครับ อ่าบลูทูธได้นะครับแล้วก็มีอีควอไลเซอร์ในตัวนะครับมี เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ เอฟเฟกต์ปกตินะครับตัวนี้ตัวนี้ก็ถอยศูนย์มือหนึ่งมาเหมือนกันนะครับจัดชุดนะครับตัวนี้นะครับ อ่ามือหนึ่งอยู่ประมาณ สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย นะครับถ้าซื้อจากร้านเนาะนะครับ มือสองขายนะครับขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สำหรับ mix นะครับ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับต่อไป rack นะครับ rack rack หก ยู Pro Plus นะครับ หก ยู Pro Plus สิบ อ่าสิบน่าจะสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดนิ้วนะครับ หก ยู สิบเจ็ด นิ้วนะครับตัวนี้มีตำหนินะครับมีตำหนิคือน่าจะโดนกระแทกนะครับเป็น มีรอยนะครับมีรอยแตกเพราะว่า อ่ารอยแตกนะครับมีรอยแตกนะครับกดลงจะมีรอยแตกนะครับตัวนี้ สำหรับคนที่รับได้เนาะนะครับ ครับบางคนบอกว่าซื้อมือหนึ่งดีกว่าเนาะนะครับถูก ไม่แพงนะครับมือหนึ่งก็ สองพัน กว่าบาทเนาะนะครับ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันเก้าร้อย แล้วแต่ยี่ห้อนะครับตัวนี้มือสอง อา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับถ้าไม่ซีเรียสเรื่องนี้นะครับติดกาวก็อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับถ้าเอาไปใช้งานนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับ rack นะครับ rack หก ยู นะครับเลขสิบหกนะครับตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็นปลั๊กนะครับ ปลั๊ก ที ดี แปด ที ดี แปด ที ดี แปด เอา หกร้อย บาทนะครับรับเองนะครับหกร้อย บาทนะครับ ที ดี แปด หกร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานปกตินะครับมีเบเกอร์นะครับ ต่อไปไมค์ไมค์เป็น ซี เอ็น ซี ยู เจ็ดแปดเก้า เอ็กซ์ แอล ทู นะครับตัวนี้ ขึ้นตามนี้นะครับ ขึ้นแต่ตาม หน้าจอเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ไมค์ตัวนี้เอามีลูกไมค์นะครับลูกไมค์ใช้งานปกตินะครับใช้งานปกติ ครับก็มีก็สวยอยู่นะครับก็ตามสภาพการใช้งานนะครับสวยอยู่สัญญาณดีนะครับตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับไมค์นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท นะครับ สำหรับไมค์นะครับไมค์ ซี เอ็น ซี นะครับ ต่อมาเป็น คอร์สนะครับ คอร์สไมโครเทคนะครับคอร์สไมโครเทคนะครับสองทางนะครับเป็นสองทางนะครับตัวนี้ ถอยมือหนึ่งมาเหมือนกันนะครับขายแปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทนะครับสำหรับคอร์ส ไมโครเทคนะครับสองทางนะครับแปดร้อยนะครับตัวนี้นะครับราคายังไม่รวมส่งนะครับยังไม่รวมส่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจเนาะนะครับ อ่าก็มีมีอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นะครับ สำหรับ ราคาเหมาก็ยังอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับ นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หก สี่ แปด เก้า แปด นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า หก สี่ แปด เก้า แปด นะครับ เบอร์นี้นะครับเบอร์นี้นะครับแล้วก็หรือช่องทางแชทนะครับทาง เฟสบุ๊ค พี พี Audio System นะครับหรือช่อง ใต้คลิปของ YouTube นะครับช่อง พี พี Audio System นะครับก็ฝากพี่น้องนะครับ กลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับพร้อมนะครับพร้อม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ